สวัสดีครับ วันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ วันนี้นายทรายก็ชวนมากินข้าวราดแกงอีกแล้วนะฮะ <laughs> ร้านข้าวซอยปานทิพย์นะครับผม2อย่าง 40 บาทนะฮะ วันนี้ ผมกินลาบคั่วนะฮะ กับ พะแนงไก่ นะฮะ2อย่าง 40 บาทเนี่ยป้าใหม่ตักให้เยอะเลยนะ <laughs> หิวข้าวเนี่ยตอนเช้า เพิ่งไปส่ง ยายนาราตูดหมึกมานะฮะ วันนี้ชุดยุวกาชาดด้วยวันนี้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะ ทุลักทุเลมาก <laughs> มันไปยากตรงไอ้ผ้าพันคอนะฮะ ตอนแรกผมนึกว่าจะม้วนเหมือนของผู้ชายเนาะ อันนี้ต้องพับสลับด้านไปมาไปมา โอ้ ยากยาก นะฮะ เข้าเรื่องกินดีกว่านะครับผม นี่ป้าใหม่ก็ตักข้าวให้ซะเยอะเลยนะครับวันนี้ เขาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปนะฮะ ถ้าเป็นคนอื่นหรือลูกค้าทั่วไปก็จะได้ถ้วยน้อยนะครับผม แต่ผมมันเป็นลูกค้าซูเปอร์ VVVIP นะฮะ <laughs> น้ำซุปถ้วยใหญ่เลยนะฮะ นี่สดโล่งคอนะฮะ เช้าๆอย่างนี้กินข้าวราดแกงนะครับผมค่อนข้างชอบ ข้าวราดแกงกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ช่วงเช้านะ ไม่รู้มันง่ายดี บางวันนี้เรากินแกงนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็ไปสลับกินไปเรื่อย กินซ้ำๆเดิมๆก็อาจจะเบื่อนะฮะ แต่บางคนเขากินซ้ำๆเดิมๆได้นะคือแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ส่วนมากคลิปก็ไม่ค่อยหมดจานหรอกครับ <coughs> เพราะเวลามันจะนาน เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆเขาจะเบื่อ แค่อดทนดูหน้าผมนี่ก็เบื่อพอแล้วนะฮะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวก็จะลาไปคำนี้เลยนะฮะเนี่ยอร่อยเหมือนเดิมเลยนะฮะ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน ช่วงนี้เมนูอาหารนี่ ตึบนะฮะ ตึบเลย